สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 1.40 นะครับ กลอง 3 ใบนะครับ ใบแรกตีทุกๆ 9 นาที ใบที่ 2 ตีทุกๆ 16 นาที และใบที่ 3 ตีทุกๆ 20 นาทีนะครับ ถ้าตีครั้งแรกพร้อมกันเวลา 7.30 น.นะครับ กลองทั้ง 3 ใบจะตีพร้อมกันอีกครั้ง นะครับ เมื่อเวลาใดนั่นเองนะครับ ตีทุกๆ 9 นาทีนะครับ ทุกๆ 9 นาที ครั้งที่ 2 นาทีที่ 18 ครั้งที่ 3 นาทีที่ 27 ครั้งที่ 4 นาทีที่ 36 นะครับ ครั้งที่ 5 นาทีที่ 45 ไปเรื่อยๆนั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ให้หาอะไรครับ คอรนอนั่นเองนะครับหลังจากเรารู้แล้วว่าหาคอรนอนะครับระฆัง 3 ใบนะครับ ทุกๆ 9 นาที ทุกๆ 16 นาที และทุกๆ 20 นาทีนะครับ หาคอรนอจับการทำไมครับ แยกตัวประกอบเลย 9 เกิดจาก 3 คูณ 3 นะครับ 16 เกิดจาก 2 คูณกัน 4 ตัวนะครับ 20 เกิดจาก 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 5 ได้ 20 นั่นเองคอรนอคือซ้ำกัน 3 ตัวไม่มีแน่นอน ต่อไปซ้ำกัน 2 ตัวมี 1 มี 2 นะครับ 2 คูณ 2 นั่นเองนะครับนะครับ ต่อไปซ้ำกัน 2 ตัวมีอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว แล้วก็ทีนี้ซ้ำกัน 1 ตัวก็ยกมาเลยครับ 3 3 2 2 แล้วก็ 5 อันนี้คูณกันได้ 4 อันนี้คูณกันได้ 9 อันนี้คูณกันได้ 4 นะครับ แล้วก็คูณกันได้ 5 นะครับ 4 คูณ 9 ได้ 36 นะครับ 5 คูณ 4 ได้ 20 นั่นเองนะครับ คูณกันได้ 36 คูณ 2 เป็น 72 คูณ 0 อีกตัวหนึ่งกลายเป็น 720 นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ นาทีนั่นเองนะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่าอะไรครับ เวลาผ่านไปเวลาใดนะครับ เริ่มตีครั้งแรกนะครับ เวลา 7.30 น.นะครับ จะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป 720 นาที 720 นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงครับ ก็หารด้วย 60 นั่นเอง 616 นะครับ 62 ไป 72 แสดงว่าผ่านไป 12 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ถึงจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น <coughs> ตีครั้งแรก 7.30 นะครับ ผ่านไป 12 ชั่วโมง แสดงว่า 12 บวก 7 เป็น 19.30 น.นั่นเองนะครับ ถึงจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นคำตอบครับ